BamBam ส่งเสียงกรี๊ดดังๆมาเลยน้อง BamBam ได้ยินอยู่ YSL Beauty Thailand Muse นะฮะโอ้โห กลับมาเจอเราต้องแวะหน่อยแวะหน่อยนี่ นี่คือ Y Room ครับ ตรงหน้าน้อง BamBam นี่คือ photo booth สวยล้ำ เดี๋ยวให้เข้าไปถ่ายรูปหน่อยนี่ Y Room ตรงนี้ครับนี่คือน้ำหอมแบบผู้ชาย YSL เลยนะ ที่มีความ creative มีความ passionate มาถ่ายรูปมาเช็คอินกับน้อง BamBam ได้เลยนะ ไปกันต่อครับอีกหนึ่งห้อง ที่น้อง BamBam ต้องเช็คอินเลยกับ Makeup Room นี่เป็นการรวม must have makeup items ครับ มีทั้ง The Slim Velvet Radical โอ้ นี่คือลิปสติกที่แบบเจ๋งมาก เป็นกึ่ง matte ด้วยนะ เนื้อสัมผัสนุ่มแบบ velvet แบบกำมะหยี่เลยนะครับ เป็นหนึ่งใน favorite scent ของน้อง BamBam ด้วย นี่เท่สุดๆไปเลย อ่ะ อีกสักห้องนะ อีกสักห้อง นี่คือ Fragrance Room ครับ ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ นี่กับ Iconic Fragrance น้ำหอมดังตลอดกาลกับ Leaf นะ เออโพสต์ภาพนี้เท่มาก ๆ นี่ แล้วตรงนี้มี Leaf Atelier ด้วยนะ เป็น Exclusive Service ครับ คือเป็นครั้งแรกในไทยและมีที่นี่ที่เดียวเลยครับ ที่น้อง BamBam อยู่ตรงนี้ งั้นทุกคนครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มีนาคมมากันได้เลยที่ลานพาร์คพารากอนนะครับ กับ YSL Freedom to Love Bangkok ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆมา YSL Beauty Thailand Muse BamBam
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้
โอ้ตื่นเต้นนะสวัสดีครับพี่แบม
สวัสดีครับน้องแบม
ครับผมสวัสดีครับ